สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับแอดจะมาบอกถึงการที่น้องลิซ่าของเรานั้น ไปตกบล็อกเกอร์นักเขียนคนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่าเอ็ดมันวิลสันนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับเขามีการรีวิวเกี่ยวกับ BST Hyde Park นะครับของสาวๆ blackpink ของเราโดยที่อาจจะเน้นไปที่น้องลิซ่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นหลักเลยนะครับดูจากหัวข้อที่เขาเนี่ยเปรยมาเนี่ยว่าเขาพูดถึงน้องลิซ่ายังไงกันบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เขียนถึงทุกๆคนนะครับแต่เขาเนี่ยเน้นหนักไปที่น้องลิซ่าโดยตรงนะครับโดยคุณเอ็ดมันวิลสันนะครับเขาจะเขียนแบบเน้นๆไปที่ประเด็นการเมือง ดนตรี ปรัชญา ประวัติศาสตร์ แล้วก็สังคมอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับเขาเลือกหยิบเหตุการณ์ทางดนตรีที่สำคัญที่ผ่านมาล่าสุดในการเขียนถึงสาวๆ blackpink ของเรานะครับซึ่งก็เช่นเคยนะจ๊ะในเมื่อแอดเป็นเมนของน้องลิซ่าแอดก็ขอจะคัดส่วนหนึ่งของน้องลิซ่าเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับจริงๆเขาเขียนยาวกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดอ่านทั้งหมดเนี่ยก็คงจะมากเกินไปเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชมทั่วไป แต่ที่แอดคัดมาเนี่ยมันเป็นประโยคที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยโดนน้องลิซ่าตกไปยังไงบ้างจ้า เขาบอกว่าฉันต้องการพิจารณาการแสดงที่ยอดเยี่ยมของ blackpink ที่ BST Hyde Park หลังจากการแสดงเปิดตัวของซาบีนาแล้วเขาก็มีการชมคุณซาบีนาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาถึงท่อนของน้องลิซ่าว่าตามปกติแล้วเนี่ยที่โดดเด่นเลยก็คือน้องลิซ่าอยู่แล้ว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นที่ชื่นชอบของฝูงชนก่อนที่เธอเนี่ยจะก้าวขึ้นไปบนเวทีด้วยซ้ำไป ฉันได้ยินเพลงของลิซ่าบ่อยพอๆกับ blackpink ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่ม และเพลงเดี่ยวของ blackpink ที่ฝูงชนร้อง a cappella อย่างเป็นธรรมชาติคือเพลง Money ของลิซ่านั่นเอง เธอยังสามารถร้อง แรปและสื่อสารทางอารมณ์ทางดนตรีได้ดีด้วย ประสิทธิภาพการทำลายล้างของเธอนั้นช่างมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเธอ การแสดงของเธอที่แบบทรงพลังนะครับลิซ่าเนี่ยมีทั้งในเชิงศิลปะและเชิงพาณิชย์ โดยมีเพลงเดี่ยวเพียง 2 เพลงเท่านั้นสำหรับชื่อของเธอ มันน่าประหลาดใจที่ลิซ่าใน blackpink ยังห่างไกลจากป๊อปสตาร์ที่ทำข้อตกลงเพลงเดี่ยวพอๆกับที่ฉันเป็น บางทีเนี่ยในกรณีของลิซ่ามันแย่กว่านั้น เธอถูกมัดไว้ แล้วไปจนถึงกลุ่มดนตรีที่อนุญาตให้สมาชิกมีความยืดหยุ่นอย่างจำกัดบนแพลตฟอร์มทั่วโลก ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะใช้เพื่อปลดปล่อยพลังทางศิลปะ แต่อนิจานะครับเขาก็บอกว่าความจำเป็นทางการค้ากำลังจำกัดแม้ว่าอำนาจของเงินจะเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด แต่ก็เป็นภาพลวงตาที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รู้วิธีใช้มัน ดังที่มิวสิกวิดีโอของเพลง Money ของลิซ่าเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าเงินคือผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยม แต่เป็นเจ้านายที่แย่มาก เอ๊เขาเขียนตรงนี้แล้วหมายความว่ายังไงกันนะ จริงๆ หลังจากนี้ก็จะเป็นประโยคการชม pole dance ชมนู่นนี่นั่นของน้องลิซ่า performance ทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ก็มีอีกภาพหนึ่งที่เขาเอามาแปะไว้ แล้วเขาก็เขียนเปรยข้างล่างได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับ เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยกำลังจับตามองโปรดิวเซอร์คนใหม่ท่ามกลางฝูงชน อีกครั้งเมื่อพิจารณาจากภาพสุดท้าย ที่ลิซ่าถูกแยกออกจากเพื่อนร่วมวง และมองหาฝูงชน บางทีอาจได้รับแรงบันดาลใจทางดนตรี การทำงานร่วมกัน แม้ว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงก็ตามทีนะครับ เอ๊ เหมือนเขาจับสังเกตว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะรู้ว่าในงานเนี่ยมีโปรดิวเซอร์เพลงหรือเปล่าหรือแบบหาช่องทางใหม่ๆในอนาคตให้กับตัวเองไว้แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งจากคุณเอ็ดมันวิลสันเท่านั้นนะครับซึ่งแอดก็แค่อ่านตามที่เขาบอกแล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์จากที่เขาเขียนลองมาตีความกลายเป็นความคิดของเราที่มันน่าสนใจไปอีกมุมหนึ่งว่าบางทีน้องลิซ่าเนี่ยก็อาจจะไม่ต่อสัญญาซึ่งมันไปคาบเกี่ยวกับข่าวต่อมาพอดีที่เว็บไซต์จีนนะครับเว็บไซต์หนึ่งที่เขาเนี่ยชื่อว่าอีนั่นหยางนะครับซึ่งถ้าแอดอ่านผิดยังไงขอโทษด้วยนะจ๊ะเว็บนี้เนี่ยเขาเขียนถึงสาวๆของเราเกี่ยวกับสัญญาว่ายังไงกันบ้างเดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยว่ามันเชื่อมโยงยังไงกับข่าวแรกจ้าซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ account หนึ่งใน Twitter ด้วยนะครับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษและแอดก็ไปแปลใน Google Translate อีกทีหนึ่งได้ความนี้เลยจ้าเขาบอกว่าข่าวยังระบุว่าจีซูไม่ได้ต่อสัญญาของเธอลิซ่าก็ยังคงเจรจากับ YG Entertainment แต่ตัวเธอเองก็ต้องการที่จะออกเช่นกันในบรรดา4คนนี้มีเพียงโรเซ่เท่านั้นที่ยืนยันจะต่อสัญญาหลังจากมีข่าวที่ออกไปก็เกิดประเด็นถกเถียงกันในหมู่ชาวเน็ตทันทีเลยจ้าว่า YG Entertainment เนี่ยไม่ตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างไรก็ตามสื่อเกาหลียังไม่ได้เก็บรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องในขณะนี้ข่าวการยกเลิกสัญญาของ blackpink ยังไม่ได้รับการยืนยันแฟนคลับหลายคนเลยออกมาบอกว่ารอคำตอบจาก4นางฟ้าอย่าคาดเดาเป็นแค่ข่าวรอคำตอบอย่างเป็นทางการว่าจริงไหมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยว่าณจุดนี้นะครับแอดก็คิดว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าของเราอยู่ดีนะครับเพราะสาวๆทุกคนแล้วก็น้องลิซ่าของเราเนี่ยก็โตกันแล้วใช่ไหมแต่อีกข่าวนึงที่เคยน่าเชื่อถือก็คือตอนที่น้องลิซ่าเราไปโคเชล่าเนี่ยก็มีการถ่ายคู่กับว่า CEO ของ Black Label ซึ่งเป็นค่ายที่แบบแยกออกไปจาก YG เป็นอีกตึกนึงใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็มีโครงการกับประเทศไทยสร้างโรงเรียนที่ฟิลิปปินส์ทีนึงมาสร้างบริษัทร่วมจับมือกับ CP ที่มีน้องลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบว่าคล้ายๆ inspiration นะครับในการสร้าง The Black Sea ขึ้นมาเพื่อเฟ้นหาเด็กไทยที่มีความสามารถหรือจะพูดตรงๆว่าที่มีข่าวหลุดว่าหาลิซ่า2ในประเทศไทยหาลิซ่า2ในฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าไม่มีลิซ่า2มีแต่คนที่จะเป็นคนใหม่ของคนคนนั้นที่อาจจะมีความสามารถคุณสมบัติเนี่ยที่ต่อยอดไประดับโลกที่เห็นน้องลิซ่าเป็นแบบอย่างอันเนี้ยอะพอเป็นไปได้แต่เป็นน้องลิซ่า2เป็นไปไม่ได้นะจ๊ะเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วนะเพื่อนๆเนาะซึ่งที่แอดพูดตรงนี้ก็หมายความว่าน้องลิซ่าเนี่ยอาจจะต่อสัญญากับ The Black Label แทนหรือเปล่าหรือไม่ก็ The Black Sea ในไทยเพื่อจะเป็น CEO ของ The Black Sea จะดีกว่าไหมแต่ถ้าเกิดให้แอดลุ้นนะแอดก็อยากให้น้องลิซ่าเนี่ยได้ไปแบบฮอลลีวูดไปเลยดีกว่าแบบไปโอ้โหงานแสดงงานเพลงทางด้านนั้นแบบ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าออกจริงๆอะนะก็อยากให้ไปทางนั้นซะมากกว่านะครับเพราะว่าน้องก็ยังอายุแค่26 27อะอยากให้ไปต่อยอดงานทางด้านอื่นแบบให้มันชัดเจนกว่านี้ไปอีกขั้นหนึ่งไปเลยเป็นแบบศิลปินระดับจักรวาลไปเลยเพื่อนๆว่างั้นไหมเห็นด้วยกับแอดไหมแต่ถ้าเกิดอีกมุมหนึ่งน้องลิซ่าต่อสัญญากับ YG ต่อไปกับสาวๆ4คนอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเคารพว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองกันแล้วนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เพราะทุกวันนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็โอ้โหกลายเป็นศิลปินฝั่งหญิงคนเดียวใน K-POP ที่ถือ Guinness Book World Record ถึง 7 เล่มนะครับไว้ในมือโอ้โหไปยืนงงกลางดงตัวแม่ที่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ฝั่งยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับน้องลิซ่าเป็น K-POP และเป็นชาวเอเชียแทบจะคนเดียวเลยนะที่แบบชัดเจนว่าโอ้โหยืนงงในดงตัวแม่อะไรประมาณนี้นะครับถึง Guinness World Record งานวงเนี่ยก็ยังได้ 11 เล่มด้วยก็ตามทีนะจ๊ะ อ่ะและไหนๆก็มาทำคลิปกันแล้วนะจ๊ะก็จะมาอัปเดตวิวจากมิวสิกวิดีโอของน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะลาลิซ่าตอนนี้ก็634ล้านกว่าๆ Money ของเราก็861ล้านกว่าแล้วก็เพลง SG 203ล้านเพลงชุง80ล้านกว่าแล้วนะครับยังไงถ้าเกิดใครว่างหรือมีเวลาเนี่ยก็เปิด stream กันไว้หน่อยนะจ๊ะช่วยน้องปั่นให้ถึง1,000วิวกันทุกเพลงกันไปเลยนะเพื่อนนะเอาให้มือขวิดไปเลยจ้า <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันอย่างแน่นอนนะจ๊ะช่วงนี้นี่มีแต่คนแบบเขียนถึงน้องลิซ่ามีแต่คนหลงรักน้องลิซ่ากันเยอะมากๆรู้สึกดีมากๆเลยนะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย